เอาช่างเบ้ง ช่างเบ้นเปิ้นเอาไว้หยังนี่ หนังยืดนี่ ฮัดแก๋งอะ
สปริงรุ่นพิเศษ
อ๋อ นี่เป๋นสปริงรุ่นพิเศษเหรอ
ครับ ใจ๊แล้วทิ้ง
อ๋อ สปริงนี่ใจ๊แล้วทิ้ง
ครับ นี่สปริงนี่ใจ๊แล้วทิ้ง
ใจ๊จะใดวะ ของมันนี่ รถไอ้หนานนะ
ครับ นี่ ลงนี่แล้วมันบ่ขึ้นละ
ฮะ
โด
อ๋อ แต่หนังยืดเด้งขึ้น
ต้องเอา อีก เนี่ย
ใจ๊แล้วทิ้งเลย
ใจ๊แล้วทิ้ง
โอ้ ก็ถึงว่ายังมาพกหนังยืดกู้วันกู้วัน เอ๊ะเนาะ มันเป๋นแต่หยังครับนี่ บ่เกยหันสักเตื้อ ลงอีกเลย แล้วมันบ่เด้ง
ไปลองปล่อยมือหรอ
นั่นเลย เลย เลย เลย
ถ้ามันนิ่มออก เอาออกไปก็ เออ
อ๋อ แล้วถ้าจะใจ๊สปริงจ่วยเนาะ
เอาตีนกุ้นขึ้นมาก็เอาหนังว่องเขาฮัดไว้เก่า
อ๋อ แกเลยพกไว้ตลอดเนาะ
พกไว้ตลอด วัน 10 บาท 10 บาท
ใผมี
ใผมีจ้วยบริจาคครับ แกหมดวันละ 10 บาท 10 บาท 10 วันก็ 100 ละ เดือน 300 300 ก้าซื้อหนังว่อง
เอาฮัดน้ำเร็ว ฮัดน้ำเร็ว
หนังปุ้มแล้ว ปุ้มแล้วนี่
เอ๋ รถเสีย รถลุ มาซ่อมอู่ช่างเบ้นได้ครับผม นี่ครับ
ราคาบ่แปง
ราคาบ่แปงเนาะ
พิมพ์มาเลยครับ เปิดแรกที่ 99 บาทครับ เคาะได้เลย
ราคาบ่แปงครับ
ราคาบ่แปง
ถ้าจี้เฮาฮัดได้เลยนะ
แต่ต้องซื้อมาหน่อย
อ๋อ อันนี้เป๋นอะไหล่ตี้ตั๋วเตรียมไว้หื้อเปิ้นลูกค้าละ
จึงเด้งขึ้นมาปุ๊บทันทีแล้ว
หั่น เออ อันโยกเข้าไปเนาะ หนึ่ง สอง อ๋อ
ปล่อยมือแน่
นั่นแหละ พูดถึงแล้ว พูดถึงแล้ว